เจอพ่อบุ้ง
ครับ
มาเจอกันอีกแล้วมื้อนะพ่อบุ้งเอาทักทายพี่น้องนะครับ วันที่เท่าไหร่มื้อนะพ่อบุ้ง
มื้อนี้วันที่หนึ่งครับ
หนึ่งกันยาแล้วพ่อบุ้ง
ครับหนึ่งกันยากับกันยานั่นแหละครับ
มื้อนี้พาพี่น้องมาที่บ้าน
นอนตลาดหนองขามครับ
อำเภอคอนสวรรค์ชัยภูมิเนาะ
วันสวรรค์ ชัยภูมิครับ
สำหรับพ่อบุ้งได้อย่างมาที่นะ
ผมได้มางัวลายตัวหนึ่งครับ
อยู่ไส
อยู่ที่รถผมบ่ครับ
ป้าสลับปะเอานี่ประเทศอย่างไหนพ่อบุ้งนะ
มันที่คลองหัวครับ
โอ้โห พ่อบุ้ง
อย
พาพี่น้องมาเบิ่ง วัยรุ่นนะครับสาวสำน้อยมาจากเมืองพลนี่แต่เดินทางจากเมืองพล
ครับ
ของห้อยพะโล ส่งตัวน้อยๆนี่ก็เป็นสาวดีครับนะ
ครับเป็นสาวน้อยครับประมาณหกเจ็ดเดือนนี่แหละครับ
เขาที่ยังไงนะเขาที่ยกแพ็คเลยบ่ครับยกคู่เลยบ่
ยกไปสามก็ได้ครับหรือสองตัวนี้ก็ได้ครับ
อ๋ออ่ะเดี๋ยวเขาที่สมมติถ้ายกสามเนาะตัวนี้ไก่เพิ่นนะครับเด้อเดี๋ยวค่อยเก็บรายละเอียด
ครับครับ
ถ้ายกสามนี่ตีว่าเท่าใดห้อย
อันยกสามมีอันหมื่นหาครับตัวนั้นที่ใหญ่ก็เขาครับอันยกสามตัวจุดสามตัวหมื่นหาครับ
อ๋อ หมื่นห้าถ้าแยกได้ที่น่ะ
ท่านแยกนี่ก็ ตัวนั้นหกพันครับ
อ๋อ
ผู้นี้การอันนั้นหมื่นหนึ่งครับ
อ๋อเอาขอเบอร์ไปก่อนมาห้อยพะโลมา
ศูนย์หกห้าสามสามเจ็ดสองห้าห้าหกครับ
ในมาสามตัวเท่านี้ดีครับ
ครับ
อ๋อ
<laughs> หมูว่างามเอาจงไว้ผ่านก่อนครับ <laughs> แก
พี่น้องเห็นได้สาวน้อยไปดอมจะค่อยโทรหาห้อยแล้วเด้อครับเนี่ย ก็ตามเพื่อนนะครับสินค้าเนาะห้อยเนาะบ่ได้มีตำหนิหรอกเนาะ
บ่มีตำหนินะครับรับประกันตำหนิทุกตัวครับ
ราคานี่คันบ่ไกลก็ไปส่งให้พี่น้องได้อยู่
บ่ไก่ส่งฟรีบ่เกินร้อยโลครับยกชุดทั้งสามเลยครับตั้งแต่ส่งได้
ครับ เอออ่ะพี่น้องก็โทรหาเราครับมันมันเด้อห้อยเด้อ
<laughs> ครับผมครับผม
นี่อีกตัวนึงด้วยครับเนี่ยของห้อยพะโล้เรา นั่นหน้าเพ่ๆนี่คือจังได๋เนาะ
เพื่อนนะ เจ้าบาทเลย
เอาพ่อบุงอันนี้ไทยบ่เนี่ย
ไทยครับ
อืม เว็บได้อันไหนมาเนี่ยล่ะ
โอ้เด้งหัวไทยครับผม
ไปเอามาได้ไสเนี่ยทั้งดงทั้งใด
โอ้ทั้งดงทั้งดอยพุ่นละ
โอ้น้ำเข้าหรือว่างัวบ้านเฮานี่นะ
น้ำเผาครับ
สองตัวว่าเท่าใดเว็บ
นะ
สองตัวนี้ว่าเท่าใด
เอาเก้าพันห้าครับ
งัวกับคนก็คือกันเด้ฮะ
โอ้ย เอาแม่นร้อยดีละ
เออเอาลูกสาวแล้วนะแม่
ครับ
เอาเอาเบอร์มาก่อนล่ะมา
ศูนย์แปดศูนย์ เจ็ดสามสองศูนย์เจ็ดเจ็ดสี่
ลูกมันจากบาทเราถาม
ลูกมันเอาห้าพัน
<laughs> หาพันว่าครับเนี่ย สองตัวนี้เก้าสิบห้า วันนี้พ่อบุ้งได้ ดังๆมาอีก
ครับ
พี่ที่มักแท่หัวดังเหนือ
จักมักมามักกับมักของเพื่อนกันซื้อมาตามภาษาผมแล้วครับ
เออรอบที่แล้วรอบที่แล้วก็ได้หัวดังมา
ครับ
อันนี้ก็ไอ้หนุ่มหนุ่มน้อย
หนุ่มน้อย
หัวไทยบ้านเลยหัว
งัวงัวน้อยงัวไทยบ้านครับ
เท่าไหร่พ่อบุ้งว่าไว้ครับ
เปิดไว้หกพันหาครับ
หกสิบห้าไปส่งได้เนาะคันบ่ไกลนะพ่อเนาะ
ครับครับกันรถบริผมผมไป
ไปอย่างมันหน่อยพ่อเตี๋ย
มันต้องการรถไปอีกสามพัน
อ๋อก็ขอเพิ่นเอาครับเพื่อเพิ่นจะได้ไปเลี้ยง
เพิ่นบ่กล้าเอาแม่
มาเอาเบอร์มาพ่อบุ้งมา
ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์สองห้าหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์
ต้องมีตีคนได้พ่อ
บ่มีอย่างครับมีแต่ละลาย
หลายๆจากเดือนนั้นนะพ่อบุ้งหนึ่ง
ที่ได้น้องนี่นะ
แต่ว่ารอบนี้ได้มาก็คือเนื้อหนังเขาท่าได้พ่อบุ้งเนาะ
อืมขอท้าก็ทุกเที่ยวอยู่
เขาท่าก็ทุกงวดอยู่ครับ
ครับ
พ่อบุ้งให้มันเลยครับเด้อ
ครับครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
ในห้างทางเมืองพลได้งัวเลี้ยงน้ำมันเนี่ยครับ
แม่นครับมีแต่ว่าสาวหน่อยเลี้ยงๆครับแม่ท้องก็มี
เออแดงๆ เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักบรรดาในห้อยเลยเข้าสวยในเมื่อน่ะ
มื้อนี้เอามาจากตัวละ มื้อนี้มาเต็มรถแล้วจนเจ็บตัวมันนะครับ
เจ็ดตัว เอาเขาเริ่มนี้ก่อนเนาะ
อ่าเนี่ยครับ
ที่เอาเห็นอยู่นะ
น้อยๆนี่ก็ได้ครับ
อันนี้คือเสียงดีเท่ไอ้คือสีดีเท่าไหร่นะครับนะ
แม่นครับมันมันหลายตัวเจ็ดตัวมันเลยนอน <laughs> ก็เลย้เปียกน้ำเนี่ยครับ
โอ อันนี้สาวน้อย
แม่นครับสาวน้อย
ว่าเท่าไหร่เลยนะในห้างเสื้อตัวนี้
ตัวนี้มาเจ็ดพันห้าครับ
เจ็ดสิบห้ามีประวัติบอกครับ
แม่นครับ ก็ น่าจะเป็นลูกผสมตัวนี่แหละครับบ้านๆ
อ๋อสาวน้อยเลยครับแล้วเจ็ดสิบห้า
ครับ
ตัวที่สองครับตัวไหน
ตัวสองนี่นะครับ สาวน้อยคือกันตัวนี้ได้ครับเบบี้มา
เอ๊ะอันนี้เขาตีล้วนบ่เฮือน ห้อย
ที่ออกที่ออกเขาอยู่ดอก
เนาะแต่ว่าที่บ่ปานใดเนาะ
มันท่านได้ออกแมนครับท่านได้ออก
อันนี้ก็บ้านๆนะครับมันบ่
แมนครับ
แต่ว่าหักสงขอทางเราอยู่ครับนะ ตาก็ใสดีอยู่ ก็ที่เจ็ดเดือนเนาะเนี่ยครับเจ็ด
ตัวนี้ก็สิบเจ็ดแปดเดือนแล้ว
เดือนแล้วเนาะเจ็ดแปดเดือนได้อยู่ เท่าไหร่ครับมองว่าไว้อะ
ตัวนี้ เก้าพันหาครับ
เก้าสิบห้า
มันนำกันเลยครับสามตัวนี่ราคาเดียวกันเลย
อ๋อ
สาวน้อยเบบี้คือกันนี่
อ๋ออีกสองตัวอยู่นี่ก็เก้าสิบห้าเท่ากัน
แมนครับสองตัวอยู่นี่มีแต่แดงๆครับ
อืม
มันราคาเดียวกันเลยครับบอกราคาเดียวกันหมดเลย
อ๋อ
เก้าพันหาครับ
พี่น้องก็พิจารณาหมดเนาะที่เอาตัวใดเนาะหรือว่าจะยกทั้งสามก็แล้วแต่เนาะ
ตัวละเก้าพันห้า แมนครับยกกันได้
อันนี้ของหอบ่ครับแม่นบ่
แมนครับตัวนี้กระท้องครับ
อ๋ออีหลานี่ท้องแล้วให้เบิ่งพี่น้องให้เบิ่งท้องนำกัน
ตัวนี้สาวทองแรกแปดเดือนครับ
ท้องผู้ใดห้อย
ตัวนี้พันทับมันตัวบามันในในในฟาร์มเหรอครับ
อ๋ออีหลานี่หัวโล้นผู้ใดเนาะ
แม่นครับหัวโล้นสาวท้องแรก
ร้อยเท่าใดสามสิบฮอดบ่ครับได้บ่
เออฮอดพี่ดอกครับสามสิบห้าอยู่ดอกครับ
เนาะ หลาตัวนี้ว่าเท่าใดล่ะครับนะ
ตัวนี้ว่าสิบแปดห้าร้อยครับ
สิบแปดห้าร้อยราคาเปิดแล้วครับต่อรองได้ ถ้ามีที่คนบ่มีน้อยเนาะ
บ่มีครับ
รับประกัน ลาตัวกินหญ้าอยู่สองตัวนี่ของเฮาบ่
ตัวนั้นแม่นครับตัวนั้นมันเป็นนั่นคอกเดียวกันแหละครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลยก็ได้
แล้วอีหลาอีหลาเท่าๆมันนำเพิ่นตินั่นนะ
อันไหนก็ครับ
คืออีหลาหรือบักหลาตัวน้อยนะ
ตัวตัวเมียกันครับเป็นกำพร้าครับ
อ๋อมาเที่ยวน้ำอ้ายเตี่ย
แม่นครับ
หมายความว่าถ้า
มาน้ำกันกันเลยแบบ
ถ้าพี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงตัวนี้เขาแถมตัวนี้ให้พร้อมก็ได้แก
เออ แม่นแม่นครับหรือสีแยกก็ได้ครับบอกแยก
เออเอาถ้าว่าเท่าไหร่นะครับคู่น่ะสองตัวนะ
ตัวนี้ คู่นี้บอกไว้หมื่นเก้าครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไปเลยครับให้
อ๋อ
สงสารมันใหญ่ไปน้ำกันเพราะว่าจูงตัวนี้มันก็แลน้ำหลดมันอยู่น้ำกันสองตัวครับ
อ๋อเลี้ยงน้ำอ้ายนะว่าเจ๊ เดี๋ยวขอลึงกัน
ครับ
เบิดแล้วบ่ห้อยของเขาวะ
หมดแล้วครับ
ขอเบอร์ไว้ก่อนนะครับมา
อ่าศูนย์แปดห้าครับเจ็ดหกหกห้าศูนย์ห้าสี่ครับ
ในห้างเหลืองจากเมืองพลนะครับเด้อพี่น้องได้ไปเลี้ยงไปโทรหาเรามันมันนะห้อยเด้อ
ครับขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณครับ
อยู่ในตลาดนี่
แม่ลำดวนพ่อพลจากเมืองพลได้สาวงามมาสองสาว
ครับ
ล่าหัวด้นตัวนี้จากเดือนแล้วนะครับ
มันสิบแปดครับบ่ท่านพ่อสองปีครับสิบแปดครับครับ
สิบแปดเอ้าใกล้ได้ขึ้นแล้วนะพ่อเนาะเบิ่งแล้ว
บ่ท่านทายฟันดอกฟันยังบ่ท่านทายอยู่
สี่สิบห้าขึ้นบ่แล้วเนี่ยพ่อ
ครับครับ
แดงเดียงเราอยู่ครับถือว่าเป็นงัวเลี้ยงงัวงามจังได๋อีหลานะเราเลี้ยงมาสองสาว สาวตัวนี้เขาว่าเท่าไหร่ครับ
ว่ายี่สิบสามห้าร้อย
ยี่สิบสามห้าร้อยล่าตัวนี้สายเลือดเขาคือผู้ใดนะ
ว่ามัน อหย่างล่ะเขาว่าบอก เค เอฟ อหย่างนี่ล่ะ
อ๋ออาจจะมีสายเลือดอยู่แล้วครับเนาะเพราะคนก็ดีดูแลดีนะเบิ่งแล้วนะ
ครับครับ ครับ
สะอาดสะอ้านผิวพรรณก็ดี ไปเบิ่งตัวที่สองผมก็ได้เก็บรายละเอียดพ่อมา สาวตัวที่สองคือนางนี่อยู่ต้นคาลิตัสเนี่ยครับ เอานางนี่ก็สีดีแล้วล่ะพ่อ หากบ่ได้เฮ็ดเขาเนาะ
ครับ
ที่สูสีกันบ่อายุพอพ้นว่าสองตัวนะ
เออสูสีสูสี
สูสีเนาะแต่ว่าลาตัวนี้หากที่ บางน้อยนึงบางกว่าเอลาบางน้อยนึง
บางบาง
แต่ว่าสีก็ได้ของเราอยู่ความสูงพอกันเครื่องดำ
ตะกี้บ่จักว่า
เท่าไหร่ล่ะครับลาตัวนะ
เงินหยังเนี่ย
อ่าตัวนี้ว่าสองพันสอง
สาวสองถ้าพี่น้องยกคู่เลยหลานนะพ่อเนาะ
ครับ ครับยกคู่ก็ได้
เบอร์เจ้าของจำได้อีกเทียบบ่
เบอร์จะเบอร์อยู่กับยายแหละเบอร์ก็ได้
จำบ่ได้อีกเทียบดิครับ นี่ได้ขอเบอร์แม่ลำดวนเหรอ เบอร์คุณแม่
ของข่อยเบื่อหยังก็ละหึ
นั่น
เงินโคโล
เอาคิดครับ
จักเหลียวบ่รู้จักเหลียว
สามแปดเจ็ด
วันดูข้อตี
สามแปดเจ็ดจังไหนเดี๋ยวนี้
เอาให้คิดครับเบอร์เจ้าของ
มาคิดใจเบื่อคนยังพ้นแบบลืมมึงเจ้าของ
ไหนเบอร์พญพล
เสียจอบ
ครับ
นนเต้กับอีหยังครับแวงน้อย
ครับ
นี่คือบ้านเราอยู่สองหม่องเลยครับเด้อได้มามื้อนี้หลายตัวเด้อในเสียจวบอ่ะ
แม่นครับ
ห้าตัวหกตัวเลยครับเพราะลาตัวนี้ตัวมื้อเช้านั่นได้ไหม
แม่นครับ
เราตื่นสนามมื้อเช้าไหนครับนะใส่ลูกเข้าไปใส่เสียจวบ
ลูกมันผมเอาออกครับ
อ๋อแยกลูก
ครับ
ตอนนี้ท้องเขาได้ครับ
ท้องได้สามเดือนครับ
อืมบ้านบ้านมันบ่ท้องหรือว่าบ้านหรือว่ายี่ห้อ
บ้านๆครับ
แต่ตัวเราที่นาพานลูกอะ
พันลูกกระติดสองโตเนี่ยครับ
ความสูงได้เสียจวบ
ผมสูงนี่ก็ร้อยสี่สิบขึ้นแล้วครับ
อ๋อว่าเท่าไหร่ครับนังขาวแต่นะ
ผมจะได้ยี่สิบสามครับสองครับสองหมื่นสาม
สองสาม ลงทรงนะครับเด้อเนี่ยครับบ่ไก่เราทรงให้พร้อมนะครับป้าตัวที่สองนางแดงตัวนี้
ครับ ครับ
นางแดงตัวนี้นี่อะไรนะหัวสาวหัวทองครับนะ
อันนี้เป็นหัวผมแยกลูกคือกันครับนมยังไข่อยู่เลย
อ๋อลูกแรกเนาะ
ครับ
เราต้องไปตัวที่สอง
ครับ
ความสูงอีหลานนี่ก็ร้อยสามสิบห้าขึ้นพุ่นละ
ลอกสามสิบครับ
พันสี่สิบที่บืนฮอดบ่ละเหรอสูสี
ซูซีครับ
เออถ้ามีกี่คนบ่มีดอกรถใส่จอบ
ครับผมมีครับ
เท่าไหร่ครับลาตัวนะ
ตัวนี้ผมห้องไว้หมื่นสี่
โอ้เครื่องดำอย่างดีเลยครับมันซีผมค่อยได้เก็บรายละเอียด อันนี้ก็สาวด้วยนี่ไหม
ครับแม่นครับ
สาวตัวนี้ก็สีคล้ายๆตัวแรกด้วยครับนะร้อยสามสิบพอได้อยู่จากเดือนแล้วเนี่ยเสียจอบ
หัวก็อยู่ส้นปีครับ
เนี่ย
ครับ
เนื้อหนังเขาทาอยู่ด้วยนะเครื่องผ้าเท่าไหร่ครับเสียจอบลาแต่นะ
ตัวนี้ผมห้องไว้หมื่นเจ็ดพันห้าครับ
เนื้อหนังเขาทาเนาะหมื่นเจ็ดพันห้าตัวที่สี่นี่เป็นว่าเขาบอกแดงๆนะ อันนี้เป็นบ่
แม่นครับ
อันนี้หัวสาวที่ครับเป็นจังได
อันนี้ก็หัว หัวสาวครับ
สาว
ครับ
โอ้แค่นี้ขึ้นแล้วบ่เสียจอบ
ครับ
อืมร้อยสามสิบห้ากันนะอีหลานก็ได้เนาะเท่าไหร่ครับเสียจอบ
ตัวนี้ผมเปิดไว้หมื่นห้า
หมื่นห้า
ครับ
ไปตัวที่ห้าเราได้มาหลายเลยครับมื้อน่ะเต็มสนามเลย โทนสีน้ำตาลใหม่น้อยนึงสลัดลูกเขาไปใส่ไหนอีหลานนะ
ลูกผมก็แยกคือกันครับนมยังไข่อยู่เลยนะผมแยกลูกมันนะ
อ๋อนี่ก็แยกลูกไปอีก
ครับ
ลูกแรกคือกันบ่ครับ
แม่นครับ
เราต่อไปตัวที่สอง ความสูงสูสีกัน
ครับซูซีกันหัวสามตัวนะครับซูซีกัน
อ่ะถ้าได้เสร็จจบลาแต่นะ
ผมเปิดไว้หมื่นสี่ครับ
หมื่นสี่ราคาที่เปิดมาทั้งเบิดนี่คือราคาเปิดต่อรองได้เลยครับเด้อนะ
ครับครับต่อรองได้
กันบ่ไก่ส่งให้พ่อน้องเสียจบนะ
ครับครับ
ตั้งนิติคนบ่มี
ครับ
ถ้าพี่น้องซื้อไปแล้วมีปัญหารับประกันบ่
รับประกันครับรับประกัน
มาสักขอเบอร์ในเสียจบมา
ครับเบอร์ครับศูนย์แปดเจ็ดเก้าสองศูนย์สี่สองเจ็ดห้าครับ
ให้จบเด้อครับเด้อไปโทรต่อรองเอาครับมักตัวใดอ่ะ มื้อนี้ก็ให้มันได้เสียจบเด้อมื้อนี้วันที่หนึ่งอีกต่างหากมื้อโชคมื้อลาภ
ครับครับ ครับ
เป็นจังได๋ได้ตัวดีมาบ่ล่ะงวดน่ะ คือว่าได้ยินข่าวว่าโชคแล้ว
หก สี่ผมซื้อลอตเตอรี่สี่สองนะครับ
สี่สอง
ครับ
เออแต่ฟังข่าวได้พี่น้องเด้อกันนะเราหมัน
ครับ กันกันสี่สองคือที่
กันกันหมันก็ได้เฮเลยว่าเตี้ยเสียจวบอ่ะ
ครับ
เราได้มาหลายตัวแล้วมื้อน่ะ
ครับครับเอาเดี๋ยวผมเล่นไปเบิ่งให้ ราคา
ว่าประสิทธิ์ก็หอมปลาร้าแท้ กินกับข้าวเจี้ย
อีบองปลาร้า
ประสิทธิ์จากแก้งสนามนางนะครับถือโอกาสมากินข้าวเช้าอยู่ทั้งเคภูมิพร้อม ได้สาวใหญ่ได้โคมใหญ่พุ่นนั้นเนี่ยมาหนึ่งชุด จากตัวแล้วเนอกประสิทธิ์พาลูกอ่ะ
ลูกสองครับ
ลูกสองรอบไปตัวสามร้อยสี่สิบขึ้นบริอีลานะครับนะ ลูกนี่ผู้หรือแม่นะประสิทธิ์
ลูกตัวเมีย
อ๋อลูกตัวเมียลูกบ้านๆเนี่ยลูกยี่ห้อเนาะเนี่ยเนาะ ลูกบ้านๆเนี่ยลูกยี่ห้อพ่อ
ลูกบ้านบ้านครับ
ประสิทธิ์ว่าเท่าใดคุณนะ
ว่าสองหมื่นห้าครับ
สองห้า ประเด็นแม่นี้ประมาณมื้อนี้เจ้าจังไดเบอร์เจ้าที่จำได้
<laughs>
ขอเบอร์ผู้ใดเลยขอเบอร์ลูกซ้ายแต่
เบอร์มีอยู่ที่รถเดี๋ยว
เออเอาหาเบอร์ผมเนี่ยแล้วจำเบอร์เจ้าของบ่ค่อยได้ครับ ลูกสาวแดงดีอยู่ด้านเลยลูกก็ได้ เบอร์ครับ
ศูนย์หกสอง ห้าห้าหกหก ห้าเจ็ดห้า
ประสิทธิ์ไม่นี้
ครับ
ศูนย์หกศูนย์หกสอง
ห้าห้าหกหก
ห้าห้าหกหก
ห้าเจ็ดห้า
ห้าเจ็ดห้าโอเค
แม่นบ่ล่ะ
เมียนครับ
แม่น
พาพี่น้องมาเบิ่งควายเลี้ยงของอบต.หนองขามมาเบิ่งหนังใหญ่ก่อนมาครับห้อยมาคือโพดแต่หนังใหญ่นะ หนังใหญ่นี่เขาที่พันจากตัวแล้วครับนายพันลูกอะ
ลูกสอง
ลูกสอง
ทับผ่านประมาณเดือนกว่านี่แหละ
เอาลูกสองในท้องสิครับ
แม่นจ้ะ
ผสมผู้ใดให้เราครับหนังใหญ่นะ
ผสมของลูกลุงเพชรจ้ะ
อ๋อผสมคมตัวสิครับ
แม่น
อ๋อร้อยเท่าใดนะ
บ่บ่หลอดจะทับหลอดลูกลุงเพชรจ้ะของลุงเพชร
อ๋อ ทับหลอด เท่าใดครับความสูงเราอะ
ร้อยห้าสิบสามจ้ะ
แล้วเป็นลูกครึ่งบ่ครับแม่เราเนี่ย
จ้าจ้ะ
ที่มีสายเลือดผสมเนี่ยเนาะ
จ้าจ้า
เบิ้งหน้าตาเบิ้งเขาแล้วแม่ท่านดอกนะครับร้อยเท่าใดก็ห้อย
ร้อยห้าสิบสามจ้ะ
อีหลานี่แม่เป็นควายใหญ่เด้อครับเนี่ย เท่าใดละห้อยว่าไว้นะ
ห้องไว้ห้าสิบห้าจ้ะ
ห้าสิบห้า
แม่น
โอ้ต่อรองได้นะครับเนาะ
จ้า
ตำหนิติคนบ่มีดอกเดือ
บ่มีจ้ะ
หางกับบอดดีนะครับเนาะ
จ้า
มาเบิ่งนางเผือกมาครับมา ลูกสาวผู้ใดเนาะนั่งเครื่องนะครับ
ลูกสาวของตีใหญ่จ้ะ
ตีใหญ่ จากเดือนแล้วครับเนี่ย
มันปีสามสองเดือน
มีแต่หู้แท้ห้อย
หู หูดีจ้ะ
<laughs> เท่าไหร่ครับว่าไฟนางเผือกอะ
สิบหกห้าร้อยจ้ะ
ต่อได้
ค่ะต่อได้
มาเอาเบอร์มันเลยครับ
ศูนย์เก้าสองจ้ะเก้าสามเก้าห้าสามสี่หนึ่ง
ราคาที่เปิดมันนี่ต่อรองได้น้อยเนาะ
ต่อได้จ้ะต่อได้
เออเอาพี่น้องค่อยโทรมาหาเราด้วยครับแล้วไหนได้ไปเลี้ยง
สองตัวเต็มจากสามหมื่นได้ป่ะครับ
ต่อเรา <laughs>
ถึงว่าสองตัวอีกเดียว ได้เงินได้เงินติวอีกสามหมื่นนั่นแม่
เมื่อนี้บรรดานายฮ้อยกันนำเขาของเขาพอประมาณนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกหนัก หลายคนอาจจะออกไปให้ไปนา หลักๆมื้อนี้ก็งัวที่เขาตลาดนี้ได้เป็นงัวเลี้ยงนะครับงัวเลี้ยงงัวเนี่ยก็พอมีแน่ การซื้อขายก็พอได้ขายกันอยู่เพื่อพี่น้องอยากเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายอยากมาเช็คเบิ่งราคางัวราคาควายหรือว่าอยากได้งัวไปเลี้ยงควายไปเลี้ยงก็ ตลาดบ้านหนองขามตลาดดั้งเดิมนะครับเพิ่นเปิดทุกวันจันทร์ อีกตลาดนึงอยู่ใกล้ๆกันอันนั้นเป็นของกำนันก็เปิดทุกวันจันทร์กับพฤหัสก่อนลาด้วยครับ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วว่า สามารถรับชมติดตามได้ทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยพ้อกันใหม่เด้อครับมื้ออื่นสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
เอาตันทุนขึ้นมันมาน้ำกัน เออ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง หรือตัวเดียว